สืบนครบาลได้มีการรวบนะครับบัญชีม้าแก๊งโรแมนสแกมนะครับแล้วก็หาเหยื่อเนี่ยทางแอปหาคู่นะครับหลอกแล้วก็ชวนนะครับให้ลงทุนเทรดนะครับเหรียญดอลเขาเรียกว่าดิจิตอลนะครับสูญเงินกว่า 500,000 บาทเลยทีเดียว ไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับตำรวจชุดสืบสวนนครบาลนะครับทำการจับกุมตัวนางสาวนะครับอายุเนี่ย35 ปีนะครับโดยจับกุมได้ที่บริเวณหน้าห้องพักในหมู่ที่ 9 ตำบลหนองปือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี และทำการตรวจสอบนะครับในระบบเนี่ยพบว่าอย่างนี้ครับว่าผู้ต้องหารายนี้มีหมายจับอีก 3 หมายจับนะครับโดยในข้อหานะครับฉ้อโกง พฤติการอย่างนี้ครับสืบเนื่องอย่างเมื่อวันที่ 27 นะครับกันกุมภาพันธ์ 2566 เนี่ยได้มีผู้ใช้ชื่อนะครับว่า JMVKL เนี่ยนะครับได้มีการทักแล้วก็มาคุยกับผู้เสียหายในเขาเรียกว่าในแพลตฟอร์มหาคู่ชื่อดังนะครับต่อมาครับเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 นะครับก็ชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ได้ขอ add ไลน์นะครับแล้วก็เข้าไปพูดคุยกันในไลน์นะครับที่ชื่อว่าเจมส์นะครับหลังจากนั้นครับก็มีการชักชวนให้ลงทุนนะครับหุ้นเทรดเหรียญดิจิตอลนะครับในแอปนะครับ เขาเรียกว่าแพลตเฟซฟูนะครับจากนั้นครับผู้เสียหายเนี่ยก็ได้เกิดความสนใจจึงได้ร่วมกันลงทุนนะครับจากนั้นทางนะครับชื่อที่ใช้ในไลน์เนี่ยคือว่าเจมส์เนี่ยได้มีการบอกถึงขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสมัครการเข้าไปในแอปการโอนเงินทุกอย่างเลยโดยผู้เสียหายเนี่ยก็ได้ทำการโอนเงินเพื่อที่จะทำการลงทุนนะครับแต่ว่าแม่ตามที่ตกลงกันไว้เลยโดยการโอนเงินไปเนี่ยก็ไปเข้าบัญชีธนาคารชื่อของผู้ต้องหารายนี้นะครับแรกๆที่โอนเงินไปเนี่ยก็จะได้เงินผลกำไรเนี่ยกลับคืนมานะครับแต่ว่าผู้เสียหายนะครับจึงเกิดความมั่นใจครับแล้วก็หลงเชื่อนะครับหลังจากที่โอนเงินไปแล้วแล้วก็ได้กำไรกลับคืนมาก็แหมอันนี้ก็เลยเชื่อมั่นเลยนะว่าอันเนี้ยของแท้แน่นอนจนนะครับต้องบอกว่าแม่พอลงทุนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมีมูลค่าสูงนะครับชายคนดังกล่าวเนี่ยจึงได้แจ้งกับผู้เสียหายว่านะครับมาทำผิดขั้นตอนอีกเห็นไหมครับพอโอนเข้าไปโอนเข้าไปนะครับสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับพอผู้เสียหายติดต่อกับผู้ต้องหานะครับก็มาอ้างว่านะครับนั้นทำผิดขั้นตอนจะต้องโอนนะครับเงินมาเพื่อทำการปลดล็อกนะครับหนำซ้ำยังมีการหลอกนะครับนี่มูลค่าความเสียหายเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะถอนเงินคืนมาได้นะครับจึงคิดว่าแม่แน่นอนแล้วตัวเองเนี่ยถูกหลอกให้ลงทุนนะครับจึงได้ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีต่อไปในชั้นจับกุมนะครับผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพว่าเมื่อประมาณกลางปี 2566 เนี่ยตนเองเนี่ยได้ใช้บัญชีธนาคารกสิกรนะครับแล้วก็บัญชีธนาคารกรุงไทยแต่ว่าจำหมายเลขบัญชีไม่ได้เพราะว่าให้เพื่อนเอาไปใช้ไม่ทราบว่าเขาเอาไปทำอะไรบ้างนะครับเนื่องจากตอนนั้นน่ะตนเองเนี่ยพักอยู่กับเพื่อนโดยไม่ทราบเลยว่าเพื่อนคนนี้เอาบัญชีดังกล่าวเนี่ยไปทำอะไรนะครับจนกระทั่งเมื่อปลายปี 2566 เนี่ยตนเองเนี่ยได้นำสมุดเนี่ยธนาคารของกสิกรไทยนะครับเพราะว่าพบว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีเนี่ยจำนวนหลายรายการแล้วก็ยอดหมุนเวียนเนี่ยประมาณสัก 21 ล้านบาทจึงได้โทรศัพท์นะครับไปที่ธนาคารกสิกรนะครับเพื่อให้ระงับการใช้บัญชีดังกล่าวจากนั้นก็มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความเนี่ยหลายรายเลยทีเดียวทางด้านพลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีนะครับได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงในรูปแบบใดก็แล้วแต่รวมไปถึงการ ชวนเชิญลงทุนนะครับสร้างความเชื่อมั่นนะครับนี่ก็ถือว่าแม่โทษจำคุกเนี่ยนะครับไม่เกิน3 ปีแล้วก็ปรับไม่เกิน 300,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
โอเคเรา มีหมายจับอยู่ทั้งหมด4หมายนะ น้องเอาบัญชีให้ใครไปใช้อ่ะ
เพื่อนค่ะ
ให้เพื่อนไปใช้ แล้วทราบไหมว่าเพื่อนจะเอาไป ทำผิดกฎหมายเนี่ย
ไม่ทราบ
อยู่ด้วยกันโดยวิสัยอ่ะคือบัญชีต้องเอาไว้ใช้เองนะ ไม่ใช่เอาไปให้คนอื่นใช้ ถูกไหม
ค่ะ
คือคนอื่นไปใช้อ่ะเขาต้องเอาไปใช้สิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วเพื่อนเอาไปขายก็ได้ใช่ไหม
ไม่ทราบ
รู้ไหมไม่ทราบแต่ให้เพื่อนเฉยๆเปิดไปกี่บัญชี
เปิดสองบัญชีค่ะ
เปิดไป2บัญชีธนาคารอะไรบ้างอ่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์เอ้ยไม่ใช่ธนาคาร กสิกรกับกรุงไทยค่ะ
สองธนาคาร
ค่ะ
สองธนาคารนี้แล้ว เพื่อนอาจจะเอาไปให้มิจฉาชีพหรือเราอาจจะเอาไปให้บุคคลอื่น ซึ่งมิจฉาชีพเอาไปหลอกผู้เสียหายจำนวนมากรู้ไหม
ไม่ทราบ
ตอนนี้มีอยู่หมาย4หมายจับปัจจุบันนะแต่ว่าอาจจะมีเพิ่มจากนี้เพราะว่าไปหลอกผู้เสียหายจำนวนหลายรายแล้วเงินที่เราไปตรวจสอบว่ายอดเงินเข้า21ล้านเนี่ยเป็นบัญชีธนาคารอะไร
กสิกรค่ะ
กสิกร
ค่ะ
กสิกรบัญชีเดียว21ล้านเหรอ
ค่ะ
และบัญชีกรุงไทยอ่ะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบใช่ไหมบัญชีกรุงไทยก็ใกล้เคียงกับกสิกรแหละเพราะเราให้ไปพร้อมกันใช่ไหมสองบัญชีเนี่ย